สุขสันต์วันปีใหม่สุขสันต์วันปีใหม่สุขสันต์วันปีใหม่สุขสันต์ว um ันปีใหม่ด้วยความใสที่สร้างไว้ในดวงใจขอ ในวาระอิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2565นี้ขออารัธนาคุณพระศรีรัตนาตรายัยและมหาปูชนียาจารย์โปรดบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงผิวพรรณวันนะผ่องใสไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้สบายทั้งกายสบายทั้งใจสดชื่นสดใสตลอดเวลา ขอให้มีสมบัติใหญ่เงินทองไหลามาที่มามีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดริขอให้ครอ,อบครัวอบอุ่นอยู่เย็นเป็นสุขและเมื่อปฏิบัติธรรมคราใดก็ขอให้มีใจหยุดนิ่งเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่ายมีความสุขอยู่กับพระรันาตนตรัยภายในตลอดทั้งวันทั้งคืน ขอให้มีกจใสใจหยุดนิ่งขอให้ดิ่งเข้ากลางกลางความใสขอให้ได้องค์พระดวงภายในพระธรรมกายใสสว่างกระจ่างเทิน